นี่ก็ต้องยอมรับแหละว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ
ค่ะ
โดนก่นด่าเป็น <laughs> เยอะเหมือนกัน
แต่เขาไม่แคร์หรอก
เขาไม่แคร์หรอก
เขาไม่แคร์หรอก
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ประเด็นที่มีการต่อว่าต่อขานเขาโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเอ๊ะทำไมกลับไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
อืม
คุยกับนายกอนุทินบอกว่า
เหมือนอีกแบบหนึ่งเนาะเออ
คุยกับนายกอนุทิน
ค่ะ
ตามที่นายกก็โพสต์นะฮะ
ค่ะ
11 ข้อนะเมื่อวานนี้
อืม
นายกก็โพสต์มายาวเหยียดเลยบอกว่าอ้าวโดนัลด์ทรัมป์เขายืนยันชัดเจนนะว่าจะไม่มีการมาแทรกแซง
ค่ะ
เรื่องของไทยกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นในประเด็นไหนก็ตามอยากจะให้เป็นเรื่องของทวิภาคีก็ว่ากันไปเราก็ใจชื้นขึ้นเพราะว่าเรามีท่าทีที่ค่อนข้างที่จะชัดว่าเขมรต้องขอโทษ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในการที่ทำละเมิดข้อตกลงละเมิดสัญญาหยุดยิงด้วยละเมิดสัญญาสนธิอะไรนะปฏิญญาสันติภาพด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะละเมิดทุกอย่างเพราะฉะนั้นท่าทีนายกเมื่อวานนี้คือชัดเจนมาก
ใช่ ค่ะ
ถูกไหมครับปรากฏหลังจากนั้นกระทรวงการต่างประเทศก็มีแถลงสรุปที่นายกพูดเนี่ยนะฮะแล้วก็มีห้อยท้ายเรื่องของผู้แทนการค้าสหรัฐเราได้รับหนังสือว่าเขาระงับการเจรจาเรื่องการค้าเรื่องภาษี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เลยงงอ้าวโดนัลด์ทรัมป์บอกจะไม่แทรกแซง
อืม
จะไม่เอาเรื่องเขมรมาเป็นผูกพันกับเรื่องอื่นถูกไหมมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ มันคนละเรื่องค่ะ
คนละเรื่องใช่ไหม
เศรษฐกิจหรือว่าการที่เราทำการค้ากับสหรัฐมันก็คือเรากับสหรัฐ
ถูกครับ
เรื่องของอธิปไตยเรื่องของเสรีภาพที่มันเกิดขึ้นกับทางกัมพูชาก็คือส่วนของกัมพูชาสหรัฐไม่มีสิทธิ์มาแทรกแซงอยู่แล้ว
ครับ บางคนบอกนี่ไงธงของสหรัฐก็คือจะเอาภาษีเนี่ยไปกดหลายๆประเทศ
ค่ะ ค่ะ เออ
ถูกไหมทั่วโลก
ค่ะ
แล้วก็ใช้สถานการณ์นั้นนะมาเป็นเครื่องมือ
ค่ะ
ไทยกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่จนล่าสุดนายกอนุทินแกก็โพสต์ข้อความมาอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะฮะโพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมบอกเป็นการพูดคุยกับอันวาอิบราฮิม
อืม
ผู้นำของมาเลเซียเพราะว่าคุณอันวาเนี่ยได้หารือกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกรอบหนึ่ง แล้วมาเลเซียกับสหรัฐก็มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของไทยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมบอกอันเนี้ยถ้าไทยดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับก็ ขอให้เป็นเรื่องดีเพราะว่ามันมีอันตรายต่อชีวิตของคนทั้งสองประเทศ แล้วโดนัลด์ทรัมป์ก็ฝากยืนยันฝากผ่านคุณอันวาเนี่ยให้มาแจ้งกับไทยว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทย ไปเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐที่ดำเนินการอยู่ณขณะนี้
ค่ะ
พร้อมย้ำว่าจดหมายจากผู้แทนการค้าสหรัฐที่บอกว่าจะหยุดการเจรจากับไทยเนี่ยจริงๆทำขึ้นมาก่อนที่นายกจะคุยกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วตั้งแต่ศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นนายกก็เลยยืนยันว่าข้อมูลที่โพสต์ล่าสุดเนี่ยมันอัปเดตที่สุดแล้วมันมีความเป็นปัจจุบันมากกว่า
อืม
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับที่มีการสับสนกันเรื่องไทม์ไลน์
ค่ะ
ได้หนังสือมาก่อน แล้วค่อยไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ยืนยันจะไม่แทรกแซงใช่ไหม
ค่ะ
แต่ประเด็นคือกระทรวงการต่างประเทศเมื่อวานเนี้ยแถลงไง
ค่ะ
แถลงก็แถลงสรุป การที่นายกคุยกับโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ
แล้วก็ห้อยท้ายมาถึงเรื่องความผิดหวังต่อท่าทีของผู้แทนการค้าสหรัฐนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าไทม์ไลน์โดนัลด์ทรัมป์คุยทีหลังจริงๆกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องอัปเดตแล้วล่ะถูกไหมแต่พอดีเมื่อวานไทม์ไลน์ก็เหมือนกับว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็อาจจะมีท่าทีแบบนั้นไปด้วยไงฮะก็เลยโดนสรรเสริญกันไปเยอะพอสมควร
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อืมค่ะ เออ
เดี๋ยวรอดูแต่ก็ต้องรอดูสุดท้ายแล้วเนี่ยว่าสหรัฐเขาจะ ใช้วิธีเรื่องของภาษียังไงบ้าง
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
มันมีประโยคนึงที่นายกเขาเล่าให้ฟัง
อ่า
ว่าบอกขอโดนัลด์ทรัมป์ลดภาษีหน่อยได้ไหม
อ่า
เห็นกันหน้าผมอะไรนะให้หน้าผมเถอะมา
ใช่ เห็นกันหน้าให้หน้าผมบ้าง
แบบนี้นะฮะโดนัลด์ทรัมป์บอกโอเคถ้าเกิดอยู่ทำตามเรื่องของเก็บกู้วัตถุระเบิด
เนาะ ค่ะ ค่ะ
work ปุ๊บเดี๋ยวก็จะคุยเรื่องนี้ได้
อืม
เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังพูดแบบเหมือนกับอารมณ์ดีกับนายกไทยด้วยเนาะแต่ก็ยังไงก็ไม่รู้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
แต่ที่แน่ๆค่ะการแบบว่าพูดคุยด้านของสันติภาพที่มีตัวกลางอย่างโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงทางด้านของมาเลเซียค่ะอย่างนายอันวาเนี่ยมาร่วมวงอยู่ด้วยอ่ะมันมีอยู่คนนึงอะค่ะมักจะเอาหน้านะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าคนได้อ่านข่าวนี้หรือว่าได้ฟังข่าวนี้ก็รู้สึกแบบ เขาก็อยู่เป็นเนาะ
อยู่เป็น
ฮุนมาเน็ตค่ะนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากมีการพูดคุยค่ะในรอบที่ผ่านมากับทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ทางด้านของนายอันวาโดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ค่ะฮุนมาเน็ตเนี่ยอู้โยนยอ
ครับ
คือแบบว่า ขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์มากๆเลยอ่ะที่มุ่งหาสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาตัวของกัมพูชาเองเนี่ยยอมทำตามทุกอย่างเลยที่ตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแนะนำมาแล้วก็ยินดีที่จะเหมือนกับว่าปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้วก็ทำงาน ทางด้านของสันติภาพร่วมกันกับประเทศไทยโอ้ยเก่งไหมล่ะ
ถ้าผมเป็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะผมจะตอบกลับไปสักฉาดหนึ่งบอกผมไม่ได้แนะนำให้ไปวางทุ่นระเบิดใหม่นะ <laughs> บอกโอ้
ค่ะ ค่ะ แต่โดนัลด์ทรัมป์ก็คือ รู้เรื่องนี้หรือเปล่าคือแอบงงว่ารู้เรื่องนี้หรือเปล่านะคะแต่เมื่อมีการแบบว่าออกมาอวยโดนัลด์ทรัมป์แบบนี้แน่นอนค่ะสำนักข่าวของกัมพูชาเขาก็ต้องแบบว่ารับช่วงต่อนะคะก็เอาเรื่องนี้เอาข่าวนี้ไปตีข่าวค่ะอย่างสำนักข่าวคอแมร์ไทม์ของกัมพูชาก็รายงานมาเลยค่ะบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามีการย้ำจุดยืนในระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับฮุนมาเน็ตว่าตัวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะสร้างเสถียรภาพตามแนวชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาจะได้เป็นการป้องกันเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะไม่ละสายตาจากทั้งสองประเทศเลย
ครับ
ฮุนมาเน็ตก็ชี้แจงค่ะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยย้ำจุดยืนชัดเจนว่าต้องการสันติภาพถาวรระหว่างไทยกับกัมพูชา และก็พร้อมให้การสนับสนุนทั้งสองชาติให้บรรลุเป้าหมายค่ะนอกจากนี้ทรัมป์ก็มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความระมัดระวังจะได้แน่ใจว่าการหยุดยิงที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่นำไปสู่ความรุนแรงรอบใหม่ตามแนวชายแดน
ครับ
ฮุนมาเน็ตก็กล่าวขอบคุณโดนัลด์ทรัมป์ในบทบาทในการระงับข้อพิพาทที่ผ่านมาที่มาเลเซียเป็นตัวกลางในการอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะแล้วก็มีการสร้างกรอบสันติภาพในระยะยาวฮุนมาเน็ตยังย้ำอีกด้วยว่ากัมพูชาจะปฏิบัติตามข้อตกลงทวิภาคีและจะทำงานร่วมกับไทย
ឧត្តម មុនីនាថ សីហនុ ព្រះវរ រាជមាតា ជាតិ ខ្មែរក្នុង សេរីភាព សេចក្តីថ្លៃថ្នូរនិង សុភមង្គល សម្ដេច ព្រះអង្គ ម្ចាស់ ព្រះអង្គ ម្ចាស់ ឯកឧត្តម
ทำงานร่วมกับไทยบ้างไหมอะที่ผ่านมา
លោកជំទាវ
<laughs> ครับ
លោក
ไทยถามนะ
លោកស្រី ជាទីមេត្រី
อืม
บนหลักการที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับโดยในระหว่างนี้นะคะที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยขึ้น
បងប្អូន ជនរួម ជាតិ ជាទីស្រឡាញ់ ជាទី បំផុត នៅក្នុង ឱកាស នៃពិធី បុណ្យ ភ្ជុំបិណ្ឌ ប្រពៃណី ជាតិខ្មែរ ដែល នឹងប្រព្រឹត្តទៅ
เครื่องบินเนี่ยนะคะแล้วก็มีการถามตอบกับสื่อมวลชน
ครับ
เมื่อวานก็เอาคลิปมาให้ดูแล้วนะคะคือทำให้ตนเนี่ยได้ทำการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีทั้งสองชาติแล้วซึ่งเป็นไปได้ด้วยดีและคิดว่าทุกอย่างจะราบรื่นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยค่ะ
เราได้เล่าให้ฟังไป ครับ
มีการให้ทางด้านของสัมภาษณ์นะคะกับทางด้านของสื่อมวลชนที่ผ่านมาซึ่งเขาก็พูดเป็นในๆว่าเขา
ภูมิใจที่
ภูมิใจ นะที่ได้สร้างสันติภาพอย่างถาวรให้กับทั้งสองประเทศ
ครับ
ค่ะ
มันง่ายนิดเดียวนะฮะอยากจะบอกผู้นำทางกัมพูชาเหมือนกันถ้าแบบโอ้ happy ที่ทรัมป์ที่อันวาอิบราฮิมอยากให้เกิดสันติภาพแล้วก็จะปฏิบัติตามง่ายจะตายก็หยุดทำในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่คุณยังวางทุ่นระเบิดใหม่อยู่เลยอ่ะ